นะคะ ขอตอบคำถามนี้ก่อนนะคะ มีคนถามว่าบ้านที่มีลมพัดอยู่ตลอดเวลาแล้วเนี่ยนะคะ อยู่แล้วจะทำให้คนในบ้านร่ำรวยจริงหรือนะคะ เรามาไขข้อสงสัยข้อนี้กันค่ะว่าบ้านที่มีลมแล้วลมแบบใดอะคะที่อยู่แล้วรวยนะคะ บ้านที่มีลมนะคะ ย่อมดีกว่าบ้านที่ไม่มีลมนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าการมีลมนะคะ หรือการมีลมพัดเข้าบ้านอย่างน้อยลมเนี่ยนะคะ ก็ช่วยระบายอากาศ ช่วยระบายความเย็นให้กับตัวเราทำให้เรารู้สึกสบายและผ่อนคลายนะคะ แต่ว่าลมที่ดีตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ เราเรียกว่าเฟิงเซิงนะคะ เฟิงเซิงก็คือลักษณะเฟิงหรือลักษณะลมที่ก่อเกิดนะคะ เฟิงเซิงนะคะ ก็คือลักษณะของสายลมนะคะ ที่พัดมาอย่างอ่อนละมุนนะคะ อย่างเช่นลมนะคะทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ หรือตรงฟงก็คือลมทางทิศตะวันออกเนาะ ลักษณะลมแบบนี้เป็นลักษณะลมที่ดีค่ะ และเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าลักษณะลมที่ก่อเกิดทำให้คนในบ้านเนี่ยมีจิตใจที่ดี มีอารมณ์ที่ดีหรือ ventilation ที่ดีนะคะ จะช่วยทำให้บ้านเรามีฮวงจุ้ยที่ดีขึ้นนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เราจะสังเกตลมนะคะ ว่าเป็นลมที่ดีนะคะ ก็ให้สังเกตนะคะ ลมที่พัดแล้วเนี่ยใบไม้ยอดหญ้าไหวแบบอ่อนๆนะคะนะไหวแบบอ่อนๆนะคะ ก็คือยอดของมันเนี่ยมีลักษณะไหวอ่อนๆพิ้วๆพิ้วๆพิ้วๆนะคะ เหมือนสายลมที่แบบว่ามีว่าวที่มันพิ้ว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 อ่อนๆ อันเนี้ยนะคะ เป็นสายลมที่ดีนะคะ เรียกว่าสายลมแห่งมังกร ถ้าบ้านใครมีสายลมที่ดีพัดผ่านเข้ามาในบ้านแบบนี้นะคะ คนในบ้านก็จะอารมณ์ดีผ่อนคลาย หายร้อนเนาะนะคะ บ้านที่ไร้ลมนะคะ เป็นบ้านที่ไร้รัก เป็นบ้านที่มีแต่ความร้อนรนนะคะ ดังนั้นเป็นบ้านที่ไม่สู้ดี เพราะว่าการมีลมเนี่ยช่วยทำให้หนึ่งละคนในบ้านนะคะ อารมณ์ดีขึ้นด้วย ผิวไม่อับนะคะ บ้านไม่อับหายใจสะดวกคนไม่อึดอัดนะคะ เหงื่อไม่ออกง่าย อันนี้เป็นบ้านที่ดีนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยนะ แต่ถ้าบ้านใครลมอับคนก็จะเครียดนะคะ เนื้อตัวก็เหนอะเนาะ อารมณ์มันก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ อย่าว่าจะถึงเรื่องรวยเลยนะคะ มีกำลังใจหรืออยู่อย่างมีความสุขแบบไม่เครียด เพราะความร้อนเนี่ยก็ยากละ ดังนั้นเนี่ยบ้านมีลมแบบอ่อนๆย่อมดีค่ะ แต่ก็มีบ้านบางบ้านนะคะ ที่มีลมเข้ามาตลอดเลยอะค่ะ แต่ทำไมนะคะ อยู่แล้วเนี่ยไม่ success นะคะ ในเรื่องของธุรกิจ อยู่แล้วเนี่ยนะคะทำให้ ธุรกิจเจ๊งขึ้นนะคะ เราเรียกว่า เฟิงชานะคะ เฟิงชาหรือชาเฟิงนะคะ ก็คือลักษณะสายลมพิฆาตนะคะ สายลมพิฆาตก็คือลักษณะลมที่แรงคล้ายๆลมกันโชก ลมที่พัดแรงจนแบบม่านเมินเนี่ยปลิวไหวนะคะ แบบนี้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ หรือลมที่พัดแล้วเนี่ยพาฝุ่นพาอะไรเข้าบ้านเนี่ยเป็นสายลมที่ไม่ดีนะคะ สายลมที่ไม่ดีนะคะ เราเรียกว่าเสียงคำรามแห่งมังกรนะคะ ดังนั้นนะคะ ระหว่างเสียงอารมณ์ที่ผ่อนคลายแบบมังกรคือลมที่พัดแบบอ่อนไหวอ่อนละมุนนะคะ กับเสียงคำรามเนี่ยมันน่ากลัวค่ะ เขาบอกว่าลมที่พัดมาแรงๆเข้าบ้านหรือมีลมแรงปะทะบ้านอยู่ตลอดเนี่ยนะคะ คนในบ้านมักมีปากเสียง คนในบ้านมักทะเลาะกันนะคะ เพราะจากปรัชญาตรงนี้นะคะ สายลมที่พัดแรงจนต้นไม้หักนะคะ ลมจึงประดุจธาตุทองนะคะ เพราะว่าต้นไม้จะหักได้ เพราะลมพัด ลมแรงนั้นจึงเป็นธาตุทอง และธาตุทองคือปานสังหาร ตามปรัชญาฮวงจุ้ยคลาสสิกโบราณค่ะ ดังนั้นนะคะ บ้านที่มีลมย่อมดีกว่าบ้านที่ไม่มีลม แต่บ้านที่มีลมไม่ใช่บ้านนั้นจะมั่งมีสีสุขหรือมั่งคั่งทุกลมไปนะคะ ลมที่ดีก็คือสายลมอันอ่อนละมุนนะคะ สายลมแห่งมังกร คือสายลมที่พัดยอดหญ้ายอดใบไม้ไหวปลิวอ่อนๆ ลมแบบนี้มีในที่ใด ลมแบบนี้มีในบ้านใด ควรเลือกซื้อบ้านนั้นนะคะ เป็นที่พักอาศัย ทำให้คนในบ้านอารมณ์ดี สุขภาพดี อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ไม่ร้อนไม่อึดอัด ที่สำคัญนะ มีลมแล้วแสงจะต้องดีด้วยนะคะ แสงลมและน้ำเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของฮวงจุ้ย ดังนั้นนะคะ เวลาจะเลือกบ้านเลือกอะไรนะคะ เราต้องดูหลวนโถนะคะ ดูชัยภูมิทางฮวงจุ้ยก่อน ซินแสจะติดคำว่าหลวนโถนะคะ หลวนโถแปลว่าชัยภูมิทางฮวงจุ้ยนะคะ เราต้องดูตรงนี้ก่อน แล้วก็ดูองค์ประกอบของแสงนะคะ มีต้นไม้ มีเสาไฟขวางหน้าบ้านไหมนะคะ เสาไฟที่ขวางตรงกลางประตูหน้าบ้านเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดีนะคะ บางคนบอกว่า เอ้ย ถ้าไม่มีเสาไฟอะไรอย่างเงี้ยจะมีไฟได้อย่างไร แต่ถ้าสมมติเรามีโอกาสที่จะเลือกได้และเราเป็นผู้ที่เลือกได้ เราก็ไม่ควรที่จะเลือกนะคะ ที่มีเสาไฟอยู่หน้าบ้านนะคะ ต่างประเทศเนี่ย ประเทศที่เจริญแล้วเขาเอาเสาไฟลงดินถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเลือกได้เราก็เลือกแบบผู้ที่เจริญแล้วหรือประเทศที่เจริญแล้วไม่ขอโดนเสาไฟจะดีที่สุดนะคะ จริงไหมคะ ดังนั้นนะคะ เวลาเลือกบ้านก็เลือกตามนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะหลงประเด็นในเรื่องของลมนะคะ ดังนั้นลมที่ดีคือสายลมอ่อนโยนเหมือนสายลมแห่งมังกร ส่วนสายลมที่กรรโชกแรงจนพัดพาฝุ่นเข้าบ้านทำให้ม่านปลิวทำให้แบบบ้านสั่นไหวหรือบางทีแบบแรงลมเข้ามาจนแบบว่าฝุ่นเข้าบ้านเยอะ อันนี้เป็นสายลมแห่งความยากจนนะคะ ดังนั้นสายลมนะคะ จึงบ้านใดมีสายลมนะคะ บ้านนั้นมักมั่งคั่งนะคะ บ้านนั้นมักอบอุ่นค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนลมแรงบ้านนั้นมักเสียทรัพย์คนมีปากเสียง นี่ก็คือหลักการดูนะคะว่าบ้านไหนที่ลมดีและลมไม่ดีทางฮวงจุ้ย ใครมีคำถามอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเมนต์ซินแสเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมาตอบพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ